อีมากันหรือยังนะ มาหรือยัง มาหรือยัง คิดว่าน่าจะมาแล้วไหม ไหมนะ ไม่ตลอด แล้วแป๊บนึงนะคะ ไอ้เฮ้ยมาแล้ว โอเคค่ะ จะหรือยัง อ่ะโอเคค่ะ เราจะไม่ฟังเสียงตัวเองเนาะ ครั้งที่แล้วอะลองแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะคะ ก็ไม่ได้ดูลืม <laughs> ไม่ได้ใช้พวก Facebook Live อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างนานมากแล้ว เพราะว่าครั้งที่แล้วที่แบบ ปีที่แล้วเลยแหละ ช่วงเวลาใกล้ๆกันเนี่ยที่อยู่ดีๆแบบ ปิดแล้วก็ให้แบบเรียนออนไลน์ครั้งนั้นอะผักก็ใช้ Facebook Live ในกลุ่มปิดนี่แหละสอนเด็กนักศึกษา เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะคะ ยังไม่ได้มีเรื่องของพวกการอบรมแพลตฟอร์มอะไรที่ใช้เกี่ยวกับการสอนออนไลน์แบบจริงจังอะไรขนาดนี้เทอมต่อมาก็ค่อยแบบจัดการ แล้วก็ครั้งนั้นเนี่ยก็ใช้ OBS นี่แหละในการแบบ สอนเด็กน้อยผ่านออนไลน์ครั้งนั้นอะค่อนข้างที่จะ คล่อง แต่ตอนนี้ก็คือหลายๆอย่างก็เปลี่ยนไปเนาะ หัวสมองข้าก็คือแบบช้า <laughs> มันก็ error กันไปบ้าง วันนี้ค่ะก็วันเสาร์ทีนี้ก็เกิดอะไรขึ้น ก็สักนิดนึงละกันค่ะ ก็มาเมาท์มอยกัน เหตุเกิดค่ะจากที่ครั้งเมื่อประมาณสักวันพุธไหม วันพุธเนี่ยที่แบบ เฮ้ สวัสดีค่ะ อ๋อ สวัสดีเพื่อนฝูง รู้สึกว่าเราจะเป็นหน้าม้ากัน ก็ค่ะ ครั้งที่แล้วเราตรึดตรึดตรึดไป เรามาดูจากหน้าเพจกันก่อนนะคะ หน้าเพจเนี่ย ก็ครั้งที่แล้วเนาะ ก็มีลูกเพจ request กันเข้ามานะคะ บอกว่าอยากที่จะให้แบบป้ายยาเรื่องของทุนหายนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็เราจะมาพูดคุยกันเรื่องนี้เอาละกันนะคะ แล้วก็ ก่อนหน้านั้นเนี่ย ครั้งที่แล้วที่เราป้ายยาเรื่องของอะไรอะหนึ่งคำมั่น นิรันดร์รักหรือนิรันดร์การวะ คือมันยาว ก็อย่างว่าแหละ ก็มีเพื่อนลูกเพจนะคะ บอกเข้ามาเหมือนกันว่านี่สำหรับคนที่สนใจเด้อ ก็คือ อันนี้ค่ะ จะมีไหนวะ เอ๊ะ รู้สึกว่ามันจะมีอยู่ข้างล่างมากกว่านี้อีกนะ อาจจะมีเพจที่แปลไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเรื่องชีเหวยช่างหนึ่งคำมั่นนิรันดร์รักแหละ คิดว่า จะ มีคนที่เขาแปล ตัวม่านฮว่าเป็นภาษาไทยให้อยู่นะคะ ก็จะเป็น Twitter อันนี้เลยค่ะ ซึ่งอินเทอร์เน็ตมันช้านะคะมาละ ก็อันนี้ก็คือสามารถติดตามกันเข้าไปได้นะคะ อันนี้ อาจจดทันกันหรือเปล่า ถ้าจดไม่ทันเนี่ยก็บอกได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ อันนี้นะคะก็เข้าไปตามใน Twitter เขาได้นะคะ ซึ่งรู้สึกว่าจะมีแปลม่านฮว่าเรื่องนี้เนี่ย เรื่องไหน เรื่องนี้ค่ะ เดี๋ยวก่อน เรื่อง โอ้ย ยาวแท้บะเฮ้ย ไหน หรือว่าฉันเตลิดไปแล้ว ไม่จริง ไหนวะ ก็เว้นว่าเรื่องนั้นนะคะเรื่องไหน หาไม่เจอแล้วว่า แล้วอินเทอร์เน็ตก็คือช้ามากเรื่องนี้ค่ะก็ในเพจนั้นนะคะก็จะมีแปลไว้แล้วถึงน่าจะถึงตอนช่วงล่าสุดแล้วล่ะค่ะตอนที่36แปลได้ยาวมากแล้วนะคะก็คือเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง อันนี้จะเข้าไปนะคะแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนหาดูนะคะเขาก็จะมีแปลไว้ให้นอกจากนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะแปลอีกเรื่องนึงนะคะ เรื่อง ไหนสักเรื่องนึงนี่แหละหาเอาเองกันละกันขี้เกียจ อ่ะอันนี้ละกันค่ะรอแป๊บหนึ่งมันก็คงจะแบบมาชัดเจนมากยิ่งขึ้นมั้ง แล้วมันไม่ชัดก็ดูกันแบบไม่ชัดไปละกันเนาะเราก็จะแบบโหดร้ายไม่ตามใจนะคะอันนี้นะคะตัวนี้ ไปตามกด ติดตามเขาได้นะคะเลื่อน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 ลงก็จะมีแปลไปค่อนข้างเยอะละหลังจากนั้นเนี่ยลูกเพจก็แนะนำมาเรื่องนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยผักบอกไปแล้วว่า ปกติผักไม่ได้อ่านเรื่องนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะรีวิวได้แบบยาวนานถึงขนาดนั้นเลยทีเนี้ย ก็ลองดูละกันค่ะเรื่องนี้ค่ะมันมีแรกสุดเลยจริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้ชื่อเรื่องว่า破云นะคะ破云ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าถ้ามันเป็นม่านฮวาเนี่ยมันจะขึ้นหมายเลข2เอาไว้ให้หมายเลข2ในที่นี้เนี่ยมันก็เหมือนกับแบบเป็นภาค2เนาะแล้วภาคแรกของมันเนี่ยมันคืออะไรภาคแรกของเขานะคะทำออกมาเป็นไม่แน่ใจว่าจะมีในรูปแบบของการ์ตูนหรือว่าม่านฮวาหรือเปล่าแต่ว่า ขี้เกียจหาค่ะ <laughs> คือปกติอ่านเฉพาะในเว็บควายค่ะไม่ค่อยได้อ่านตรงอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยขี้เกียจหาก็จะเห็นแค่ตัวนี้ที่เป็นภาค2แต่ถามว่ามัน มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับภาคหนึ่งบ้างไหมก็เกี่ยวข้องแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบขาดอรรถรสอะไรแต่อย่างใดแล้วภาคหนึ่งคืออะไรภาคหนึ่งไปเจอในรูปแบบที่มันเป็นนิยายนะคะก็จะมีตัวนี้ไม่ได้เป็นไม่ได้ไทอินอะไรมากมายก็ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรใดๆเลยภาคหนึ่งนะคะใช้ชื่อภาษาไทยว่าอาชญากรรมรักในม่านเมฆนะจ๊ะมีการแบบว่า วงเล็บเอาไว้ให้ดูนิดๆนะคะ ผู้แต่งก็คือขวายช่างนะคะ อาชญากรรมรักในม่านเมฆเรามาดู เรื่องย่อของตัว description <laughs> description อะไรล่ะนึกว่าเหมือนกำลังสอนอยู่เรามาดู เรื่องย่อของเขากันก่อน เรื่องย่ออาชญากรรมรักในม่านเมฆน่าจะ5เล่มจบนะคะอันนี้ก็สามารถไปตามเสียไตได้นะคะ เรื่องย่อเริ่มจากเพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเจียงถิงระหว่างเข้าปราบปรามแก๊งยายักษ์ใหญ่ณเมืองกงโจวทำให้ลูกทีมหลายสิบนายถูกระเบิดจนเสียชีวิตทั้งทีมตัวเขาเองก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดกลายเป็นเจ้าชายนิทรานานกว่า3ปีกว่าจะหนีรอดจากขุมนรกนั้นมาได้นึกไม่ถึงว่าเมื่อฟื้นจากอาการโคม่าได้ไม่นานยังไม่ทันกลับไปสะสางเรื่องราวที่กงโจวก็เกิดคดีศพแช่เย็นขึ้นมาก่อนภายในสถานที่ฟักฟื้นของตน อ่านผิดเหรอไม่เป็นไรค่อยไปอ่านเองละกันค่ะจากเหตุการณ์นี้ทำให้เขาได้พบกับเหยียนเฉีย รองสารวัตรแผนกสืบสวนอาชญากรรมแห่งเมืองจิ้งหมิง เส้นผมดำขลับตัดกับผิวขาวซีดแม้จะนั่งอยู่บนรถเข็นก็ไม่อาจบดบังความงดงามแล้วก็งามสง่าในสายตาของเหยียนเสียไปได้เขารู้สึกว่าเคยเจอบุคคลผู้นี้เนี่ยที่ไหนมาก่อนแต่ทุกครั้งที่เกิดขึ้นก็จะต้องมีคนคนนี้เข้าไปพัวพันกับคดีที่เขาสืบสวนอยู่เสมอหรือว่ารับผิดชอบอยู่เสมอเนาะจากสงสัยก็เลยต้องจับตามองแล้วก็กลายเป็นเกิดความสนใจในตัวของอีกฝ่ายเดี๋ยวไม่รู้ตัวจ้าเนียนๆนะคะ ค่ะใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรื่องราวเนี่ยก็จะวนไปอยู่ในนี้คือผักไม่ได้อ่านแต่ว่าเข้าไปแอบส่องๆไว้ได้แล้วลืมปิด ไลน์เหรอเดี๋ยวขอออกจากระบบก่อนเดี๋ยวเด้งมาทุกคนจะรู้นะคะว่าเรากำลังนินทาชาวบ้านอยู่นะคะเสาร์อาทิตย์ก็จะ ไม่หลับไม่นอน <laughs> ไม่พักไม่ผ่อนนินทาชาวบ้านอย่างไม่หยุดยั้งนะคะก็น่าจะมี5เล่มจบไหมอันนี้ก็เข้าไปแอบ ซื้อหากันได้นะคะ ก็ไปอ่านรีวิวของภาคหนึ่งมา ก็ค่ะรู้สึกว่าจะมาในแนวค่อนข้าง สืบสวนสอบสวนเลยแล้วก็จะมีความ อยู่ในโทนของ BL สักหน่อยหนึ่งนะคะแต่ก็คิดว่าไม่ได้จะประเจิดประเจ้ออะไรก็สำหรับใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้ก็สามารถไปตามกันได้นะจ๊ะ โอเคค่ะอาชญากรรมรักในม่านเมฆเนาะทีนี้นะคะเรามาพูดถึงเรื่องของภาค2ภาค2เนี่ยก็จะเปลี่ยนตัวเอกไปอันนี้ผัก แอบส่องๆดูทีนี้เนี่ยคิดว่ามันคงจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของตัวเว็บนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมี เกริ่นนำก่อนหน้านั้นเนี่ยคือเยอะมากประมาณ1 2 3 4 5 6เดี๋ยวนะนับผิดหรือก็นับถูกวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 6ตอน แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ยแย่แล้วอินเทอร์เน็ตค่าแบบไม่ดีทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ยไม่จริง ไหม หรือว่าฉันเตลิดไปแล้วไม่จริง ตะกี้เปิดของตัวเองค่ะแล้วก็แบบหายไปรอแป๊บ หาไม่เจอแล้วอ่ะ แล้วอินเทอร์เน็ตก็คือ โอเคค่ะช่างมันช่างมันปล่อยมันไป เรามาดูกันตรงนี้กันก่อนค่ะตัวนี้จะเป็น น่าจะเป็นการแนะนำตัวละครมั้ง ซึ่งมันก็ช้ามากก็คือไม่ได้เปิดทิ้งเอาไว้นะคะ อย่างไรก็ตามเนาะ เปิดทิ้งเอาไว้เลยละกันค่ะ เมื่อเช้าคือแบบไวนะคะ หลังจากนั้นก็พอสักพักหนึ่งมีรถเข็นขาย ส้มตำมาก็ทำให้อินเทอร์เน็ตช้า เราก็จะโทษป้า โทษทุกอย่าง เราจะไม่ผิดนะคะ ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องราวของในกรมตำรวจ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าทั้งพระเอกแล้วก็นายเอกเนี่ยก็จะเป็นตำรวจทั้งคู่เลย เรื่องนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมีความเชื่อมโยงกับเรื่องแรกอยู่บ้าง ในเรื่องของตัวละคร อย่างเช่น พระเอกของภาค2 พระเอกของภาค2เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น ญาติกันนะคะ เป็นญาติกันกับพระเอกของภาค1 แล้วก็ นายเอกของภาค2เนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่าเพื่อนรักไหม <laughs> เพื่อนรักกับนายเอกภาค1นะคะ อันนี้ก็ จริงๆแล้วที่ผักไม่อ่านไม่ใช่อะไรหรอกค่ะแต่ส่วนตัวก็ไม่ค่อยมาสายนี้สักเท่าไหร่ นอกจากมันแบบจะมีการสลับโพอะไรกันเกิดขึ้น เพราะเราก็เห็นกันอยู่แล้วว่ามันว่า ในเพจก็ไม่ได้ปกติอะไร ทีเนี้ยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเองอ่ะมีความรู้สึกว่า นักวาดเนี่ยวาดตัวละครออกมาได้หน้าตาใกล้เคียงกัน แล้วบางทีอ่ะรู้สึกแบบมันอ่านแล้วมันหลงว่าเอ๊ะอีนี่ใคร เอ๊ะอีนี่ใคร ก็เลยไม่ได้อ่านมาตลอด นี่ก็จะเป็นธีมเรื่องนะคะ แนะนำตัวละครเอก2ตัว ถ้าเป็นนายเอกนะคะ ชื่อว่าคุณอูหยู อูหยูซึ่งหยูตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอ่าน ในภาษาไทยก็น่าจะมีคนใช้ตัวนี้ค่ะ ออ่างวแหวนสระอี แล้วก็จัตวาแปลนะคะ อูหยูก็ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะ ก็เป็นพระเอก คือคนอื่นอาจจะแบบก็หน้าตาไม่เห็นเหมือนกันเลย แต่ข้ามองว่าหน้าตาเหมือนกันไงคะ ค่ะ อีกคนหนึ่งก็คือพระเอกนะคะ คุณ ก็คือปู้ชงขวานะคะปู้ชงขวา เรามาดูคำโปรยของสองคนนี้กัน เอามาข้างล่างเลยละกันค่ะ คำโปรยของอูหยูนะคะ เขียนไว้ว่า因为这世上已经没人在等你了，但还没有一个人在等我回啊，还有一个人在等我回家。เพราะว่าบนโลกใบนี้เนี่ยมันไม่มีคนที่จะรอเธอแล้ว แต่ว่ายังมีคนคนหนึ่งที่รอฉันกลับบ้าน อันนี้คือคำโปรยของเขา ต่อมานะคะ ปู้ชงขวา โอ้ยหน้าตาเนี่ยโผล่ออกมาราวกับดุดันโหดร้ายกร้าวใจเป็นอย่างมากนะคะ แต่ว่าเรามาดูคำโปรยของเขานะคะ只要你开口说什么我都信เพียงแค่เธอเอ่ยปากพูดอะไรฉันก็แบบจะเชื่อทั้งหมดเลย แต่ถ้าเราอ่านตอนที่1 EP 1 จบไป เราจะมีความรู้สึกว่า จริงเหรอมึง <laughs> ที่พูดออกมาเนี่ยไม่ได้แถใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัวโปรยอันที่2กันก่อน พอเวอร์ชันที่2เขานะคะ ก็ตืดตืดตืดรู้สึกว่าจะเป็นกิจกรรมค่ะ กิจกรรมให้คุณผู้อ่านเนี่ยร่วมสนุก ตืดตืดตืดอย่างเช่น ถ้าเห็นตัวละครตัวนี้เนี่ย ก็ส่งเข้ามาว่าแบบมีความคิดเห็นอย่างไรกับเขานะคะ เนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ขี้เกียจดูแล้ว เพราะว่าแบบอินเทอร์เน็ตมันช้านะคะ 1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก เรามาดูกันต่อนะคะ ระหว่างที่อินเทอร์เน็ตช้าเนี่ย ไหน คือนอกจากอินเทอร์เน็ตช้าแล้วเราก็ยังร้อนด้วย ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ อยู่ดีๆ คือแบบ สำหรับ ตรงนี้เนาะ มันร้อนมากแกขนาดนั่งนี่คือแบบ มีแต่เหงื่อ แล้วค่ะก็คืออาบน้ำประมาณสัก3วันต่อครั้ง 3วันต่อครั้ง ไม่ใช่สิ หมายถึงว่า3ครั้งต่อวัน <laughs> ภาษาไทยตายแล้ว แล้วก็คือด้วยความที่ห้องอยู่ชั้นบนสุดเนี่ยค่ะพอห้องอยู่ชั้นบนสุดปุ๊บแล้วแบบ น้ำมันก็คือแบบร้อน เราไม่สามารถปรับน้ำให้เย็นลงได้ โอ๊ยช้าจังเลย เอาช้าก็ไม่เป็นไรนะคะ เรามาดูกันต่อ ทีนี้นะคะนี่ก็ อุ้ยอ่ะเหมือนเดิมค่ะ เขาก็มีอะไรที่เพิ่มเข้ามา เพิ่มประวัติเพิ่มเข้ามานิดนึง เชิญเก่าก็คือความสูงนะคะ ก็ส่วนสูงอยู่ที่ 178 ถึง 180 อ่ะ ก็คือคนวาดยังตัดสินใจไม่ได้เหรอว่าจะให้สูงเท่าไหร่เนี่ย อ่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็คือจะให้ถ่ายว่าแบบความชอบชอบอะไร อย่างเช่นชอบกินปลาประเภทไหน ปลาชนิดไหนหรือปลาประเภทไหนวะเอาช่างมันเถอะ แล้วก็ เนี่ย ชอบกินซาลาเปาไส้อะไร มองจากสภาพแล้วก็น่าจะชอบไส้ไอ้อะไรอะ โต้ไหน เนาะ หลังจากนั้นก็ใช้อาวุธชนิดไหนอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นแผนผังที่มีอูหยูเนี่ยเป็นส่วนตรงกลางนะคะ ก็จะเห็นอันนี้จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นพระนายเอกของภาคหนึ่งก็คือเจียงถิงที่เราพูดไปถึงตะกี้นี่แหละ แล้วก็มีเหยียนเสียใช่ไหมคะ ชื่อนี้แหละ เป็นพระเอกของภาคหนึ่งเนาะ แล้วก็เราก็จะเห็นแผนผังของเขาว่าระหว่างอูหยูกับเจียงถิงที่เป็นนายเอกของภาคหนึ่งกับนายเอกของภาคสองเนี่ยเขาเป็นเหาเผิงโหยกันเป็นเพื่อนรักกันนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของสองคนนี้ระหว่างเจียงถิงกับเหยียนเสียที่เป็นพระเอกแล้วก็นายเอกของภาคหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นคู่เชียงใจอี้สนใจซึ่งกันและกัน ในขณะที่พระเอกของภาคสองนะคะปู้ฉงหวาคนนี้ กับเหยียนเสียคนนี้เนี่ย มีความสัมพันธ์กันตรงที่เป็นเปี่ยวชงตี้ก็คือเป็นญาติพี่น้องกันนะคะลูกพี่ลูกน้องกัน <laughs> เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่าง วูหยูกับใครเนี่ยเหยียนเฉียนะคะเป็นเปี่ยวตี้ใจอีเตอเหรินน่าจะเป็นความ อีตาลุงนี้มาถึงคนนี้มากกว่า ก็คือคนที่ ญาติพี่น้องญาติพี่น้องคืออะไรลูกพี่ลูกน้องสนใจแล้วก็สองคนนี้เนี่ยก็คือให้ความสนใจซึ่งกันและกันส่วนตัวโกงก็น่าจะเป็นอันนี้ละไหมคะ คนนี้ชื่อชาหยูนะคะแซ่ชาชื่อหยูชาหยูก็ใช้คำว่าตุ้ยโฉคู่ต่อสู้นะคะหรือว่าคู่แข่งใดๆนะคะตุ้ยโฉตุ้ยโฉทั้งคู่เลย อันนี้ก็จะเป็นแนะนำตัวละครแนะนำแบบเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเริ่มแรกกันก่อนละกันค่ะว่าเรื่องเนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหนเนาะ คือโทนอ่ะมันวาดรูปสวยนะแต่ <laughs> ไม่ค่อยอ่านเท่าไหร่ค่ะคือโทนมันเครียดเราแบบชีวิตเราคือเครียดอยู่แล้วอะค่ะพอเราอ่านโทนเครียดแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบแกเครียดเหลือเกินชีวิตนี้เรามาดูนะคะเรื่องแรกเริ่มจาก EP 1 เลยเนี่ยก็จะเกิดคล้ายๆกับเหตุอาชญากรรมขึ้นมาเนาะก็จะมีแบบ เรียกคนมาช่วยบ้างตรงนี้มันเกิดเหตุแล้วก็จะเห็นรถตำรวจเต็มไปหมดเลยแล้วก็ทีนี้เนี่ยก็จะมีรถคันดำตรงนี้นะคะ พอไปอ่านมาแล้วแหละก็เลยขี้เกียจอธิบายอะไรมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะบอกเลยว่าอีรถคันดำเนี่ยก็จะเป็นรถที่พาตัวน่าจะเป็นตัวบอสของตัวร้ายหรืออาจจะเป็นคนหัวโจกในการออกก่ออาชญากรรมครั้งนี้เนี่ยหนีไปก็คืออีตาลุงคนนี้นะคะที่บอกไปตะกี้เนี่ยว่าเป็นคู่แข่ง อีตาลุงนี้ก็แบบไม่ได้เปิดเผยหน้าแต่ก็คิดว่าแบบดูแล้วก็ไม่น่าจะหล่ออะไร <laughs> คือเราจะตัดสินคนด้วยเรื่องแบบนี้ แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเหมือนกับ จะติดใจอะไรสักอย่างหนึ่ง วนกลับมาปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็จะเห็นนู่นหน้าประวัติขึ้นมานะคะซึ่งก็ใช่ค่ะก็คือนายเอกของ ตัวภาคนี้นั่นเองนะจ๊ะหลังจากนั้นเนี่ย ตรงนี้เขียนว่าเย่าท่าสือเย่าท่าสืออยากให้ตายจะให้มันตายแล้วก็เราก็จะเห็นว่ามันเปิดตัวของ EP แรกเนี่ยก็จะเป็นตัวเอกของภาค2นะคะก็คืออูหยูคนนี้เนี่ย กำลัง สาหัสอยู่จะตายไม่ตายแหล่แล้วนะคะแพทย์ก็แบบปรึกษากันอย่างหนักมากนะคะในการช่วยชีวิตเขาไม่ใช่ช่วยชีวิตอินเทอร์เน็ตของผักนะคะแล้วก็พยายามช่วยเหลือกันอย่าง สุดความสามารถเนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็อินเทอร์เน็ตก็คือแบบช้านะคะก็จะมากันทีละแบบท่อนทีละท่อนทีละท่อนนะคะแล้วก็ช่วยเหลือกันไปก่อนนะคะ <laughs> อินเทอร์เน็ตคือไม่เคยดีหลังจากนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นในช่วงของ ตัวเอกก็คืออูหยูเนี่ยก็หลับตาหลับตาแล้วในความฝันของเขาเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเขานะคะอันนี้เป็นชื่อเขาอูหยูตืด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 นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ รอก่อนกันดีไหมอะคะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตแบบช้ามาก มาทีละท่อนตลอดเวแล้วก็เห็นร่างของคนคนหนึ่งก็แน่นอนเพราะว่ามันก็ต้องแบบเก็บไว้เป็นความลับก่อนเนาะเพราะว่ามันน่าจะเป็นแบบปริศนาของเรื่องแต่ถ้าให้เราทายมันก็คงจะเป็นพระเอกอะค่ะ เรื่องราวน้ำเน่าขอเล่าเข้มๆ ตรงนี้นะคะก็ตัวเอกก็ถามว่าเธอมารับฉันเหรอ ก็บอกว่าไม่กลับไปซะอุ้ยกลับไปแล้วก็แบบ ผลักลงไป แล้วก็ในที่สุดก็ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีความน้ำเน่าน้ำเน่าคล้ายๆกันกับ <laughs> บ้านเราเนาะที่แบบกลับไปนะแล้วในที่สุดก็คือกลับไปก็คือแบบฟื้นขึ้นมาไงคะก็แน่นอนค่ะหลังจากนั้นก็น่าจะเป็นลักษณะของ time skip ออก time skip เนาะก็คือแบบ ผ่านช่วงเวลามาปุ๊บ แต่ว่าช่วงเวลาก็ไม่ได้มาตามอินเทอร์เน็ตเรานะคะก็อูหยูก็ไม่รู้แต่มันไม่ได้เขียนว่า time skip มาทั้งหมดนานสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าอูหยูเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่นึกเลยว่าเรื่องราวเขานั้นเนี่ยมันจะ ย้อนก็จะนึกถึงเรื่องตรงนั้นขึ้นมาได้หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนติดต่อเข้ามาติดต่อมาอะไรช่างมันไปอ่านกันเอาเองนะคะ แล้วก็ เราก็จะได้รู้ว่าอ่ะมองจากภาพตรงนี้ปุ๊บเราก็รู้เลยว่าเขาทำงานเป็นตำรวจเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ได้รับการติดต่อมารีบวิ่งตามคนร้าย ไป พอวิ่งตามคนร้ายไปก็ไปเจอกับแม่ลูกคู่นี้นะคะก็คิดว่าคนร้ายเนี่ยก็ <laughs> โอ้โห ฟาดด้วยอีโต้ โหดร้ายมาก แต่ทีนี้ถ้าดูจากโหงวเฮ้งคนร้ายแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะอยู่นานเพราะว่าดูทรงก็จะเป็นตัวประกอบอยู่พอสมควรแล้วก็จะมีพระเอกที่แบบวิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่ามีความจำเป็นอะไรที่จะต้องพุ่งมาชนกับกระจกถึงขนาดนั้นนะคะเอาเป็นว่ามันก็พุ่งผ่านกระจกขึ้นมาแน่นอนค่ะว่าทุกคนก็แบบตกแตกตื่นตกใจไม่แน่ใจว่าตกใจอะไรระหว่างกระจกแตกหรือว่าตกใจแบบเอาอีนี่พุ่งมาทำไมคิดว่าจะทันไหมคะดูจากภาพนี้ ตึ๊บตึ๊บ ระหว่างอีโต้กับแรงโน้มถ่วงอันไหนจะชนะไม่แน่ใจเอาเป็นว่า <laughs> แน่นอนค่ะด้วยความที่แบบเปิดตัวพระเอกเนาะมันก็ต้องเท่นิดนึง เป็นการแตกของกระจกที่เป็นระเบียบมาก ลงมาปุ๊บ ปูตุยก็คือท่านหัวหน้า ในกองนะคะแซ่ปู้ แน่นอนค่ะว่าก็ต้องลงด้วยท่าสวย แต่เดี๋ยวรออินเทอร์เน็ตมาแป๊บหนึ่ง โอ้โหอินเทอร์เน็ตแบบ ลงมาด้วยท่าสวยนะคะก็ใช้ตัวร้ายในการเบรกนะจ๊ะ เอ๊ะ งานเข้าอีกละ ก็ล้มไปพร้อมกับอีโต้ตามปกตินะคะ โวยวายเหมือนเดิมละค่ะคือแบบ ตัวประกอบอดทนเหลือเกิน แน่นอนค่ะว่าก็คงอยู่ได้ไม่นานหรอก เอาเป็นว่าก็โดนจัดการไปนะคะทุกๆคนก็อ่านตามมาถึงอันนี้ก็คือเปิดตัวของพระเอกคนแรกนะคะจริงๆแล้วคำนี้อ่านว่าจงกับอ่านว่าฉงอ่านยังไงเราต้องดูตามความหมายของเขานะคะในที่นี้เนี่ยใช้เป็นฉงนะคะปู้ฉงขวาเป็นชื่อของพระเอก ทีนี้เนี่ย มาถึงปุ๊บก็แน่นอนค่ะก็มาหาเรื่องเลยก็บอกว่า那个新来的呢ไอตัวคนที่มาใหม่ล่ะ อยู่ตรงไหนเอาเป็นว่าทุกคนก็แบบเงียบเงียบกันไปหมดก็เหลือแต่นายเอกที่ทำหน้าดูไม่ค่อยสเบยตรงนี้จ้ะแล้วก็มีการกริยาที่แบบก้าวถอยหลังไปนิดนึงมาถึงก็คือมาหาเรื่องเลยจ้า แน่นอนค่ะว่าถ้าเราอ่านไปตะกี้เราก็ไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นมันถึงจะมีความผิดพลาดอย่างนี้ขึ้นมาแต่คิดว่าตัวนายเอกเนี่ยคงจะทำอะไรผิดพลาดให้เกิดสถานการณ์นี้ขึ้นมาพระเอกมาถึงก็คือหาเรื่องเลยตามปกติเนาะ ลากอย่างนี้กันเลยเหรอเนี่ย เอาเป็นว่าก็เป็นฉากที่อ่ะ <laughs> เดี๋ยวทำไมมันต้องเล่าแหลมใกล้ชิดกันขนาดนี้เนี่ย เอาเป็นว่าก็ถามเล่นงานตามปกติค่ะแต่ทีนี้เนี่ยก็ มีคนถามกันเข้ามานะคะ ในตรงนี้เนาะก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเราอ่านตามช่องบทสนทนาตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวนายเอกเนี่ยเป็นคนเข้ามาในกลุ่มใหม่ก็จริงแล้วก็เข้ามาเป็นลักษณะของเด็กเส้นพูดกันง่ายๆตามปกติก็คือเป็นเด็กเส้นเนาะ ทีนี้เนี่ยพระเอกก็เลยมองแบบปุชุนเหยียนมองแล้วก็แบบ รู้สึกไม่ค่อยดีค่ะรู้สึกไม่ค่อยดีไม่ค่อยโอเคก็จงใจที่จะตามมาหาเรื่องอยู่แล้วนายเอกก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะก็มองจ้องกันไปหลังจากนั้นก็ได้จัดการปล่อยตัวไป ทีเนี้ยค่ะแล้วก็แบบไม่สนใจไม่แคร์แล้วก็เดินจากไปแต่ถ้าเรามาอ่านปากท่องตรงนี้เนี่ย <laughs> คือถ้าเห็นจากตรงนี้เนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าทำไมผักถึงมีความรู้สึกว่าแบบเขาหน้าตาเหมือนกันเหลือเกิน ใช่สัญญาณหายหลายรอบใช่ค่ะอินเทอร์เน็ตแบบช้ามากค่ะก็เอาเป็นสัญญาณหายหายไปก่อนละกันค่ะ <laughs> เราจะไม่รับผิดชอบอะไรเพราะเราแบบขี้เกียจเดี๋ยวหลังจากนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะหุงข้าวแล้วก็กินข้าวนะคะเอาเป็นว่าคนนี้ชื่อแซ่จางนะคะแล้วก็เป็นเหมือนลักษณะว่า คือเท่าที่อ่านมาอีตาจางเนี่ยคือฝากให้ตัวนายเอกเนี่ยไปจัดการทำหน้าที่แทนแล้วก็เลยทำให้ขั้นกระบวนการเนี่ยมันเกิดความผิดพลาดขึ้นมาทีเนี้ยค่ะก็ แกเขาใช้มือถือรุ่นไหนกันเนี่ย <laughs> ตั้งแต่รุ่นไหนแล้วเนี่ย เอาเป็นว่ามันมีคนส่งข้อความมาหานายเอกใช่ค่ะบอกว่าที่เดิมนะ ที่เดิมให้รีบกลับเข้ามาตัวอีตาจางเนี่ยก็พยายามที่จะแบบ คือเห็นว่านายเอกโดนดุเพราะว่าตัวเองก็เลยบอกว่าเฮ้ย กลับมีธุระเหรอหรือเกิดเรื่องอะไรเหรอ กลับไปก่อนไหมเดี๋ยวจะอยู่เฝ้าเวรตอนกลางคืนให้เอง ลางร้ายเริ่มมาอีกแล้วนะคะในที่สุดก็มองไปมองมาก็ก็ได้ก็ได้ก็ได้หลังจากนั้นเนี่ยก็แน่นอนค่ะว่า พอฉากที่จะกลับเนี่ยแทนที่นายเอกจะต้องอยู่ เฝ้าเวรยามตอนกลางคืนใช่ไหม ปรากฏว่าก็เหมือนกับคนอู้งานแล้วก็จังหวะนรกค่ะตามปกติก็คือ <laughs> คือพระเอกก็ต้องเจอหลังจากนั้นก็คือ กลับเข้าไปเล่นงานกันอีกแล้วเรื่องราวมันก็เริ่มขึ้นจากตรงนี้อันนี้นะคะก็ใครสนใจก็สามารถแวบเข้าไปอ่านกันได้ค่ะ เราแค่นี้กันก่อนละกัน ส่วนเฮยเหลียนหัวเอาไว้สักพรุ่งนี้มะรืนนี้ละกันค่ะ เพราะดูอินเทอร์เน็ตแล้วมันก็แบบไม่น่าจะไหวนะคะ ก็เอาไว้สักพรุ่งนี้ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยคิดว่าจะทำอะไรเนาะ จะลง เพื่อนร่วมชั้นด้วยค่ะ ถ้าตื่นทันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คือแบบงานเยอะเหลือเกิน ใครที่มีความรู้สึกว่าแบบเอ้ยเสาร์อาทิตย์แบบแอดมินก็ต้องว่างดีว่าไม่ค่ะไม่ว่าง ค่ะไม่ว่างค่ะไม่เคยว่างเลยค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาไว้สักวันพรุ่งนี้ละกันค่ะ เพราะตอนนี้ก็คือแบบหิวข้าวแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบจะกลับไปเคลียร์งานนิดนึงนะคะ ก็มีความสุขกันมากๆละกันค่ะ มีอะไรก็